ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาแปลก <laughs> มามุมนี้ดูแบบชิลๆง่ายๆเนาะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป็นเนื้อหาสาระความรู้อะไรมาก จะมาเป็นแนวแบบ จะว่าจับเข่าคุยก็ไม่ได้ เป็นแบบนอนกอดหมอนคุย เป็นแนวชวนชวน เล่าชวนเมาส์ชวนคุย เฉยๆ เพราะว่าต่อเนื่องมาจากแบบคลิปก่อนที่แบบ พูดถึงเรื่องงาน ซึ่งจริงๆเราไม่รู้ว่าคลิปก่อนเนี่ยจะได้ออกไหมนะ เรายังไม่ได้ฟังทบทวนว่าการพูดของเรามันโอเคไหม เราอาจจะไปพูดแล้ว อาจจะทำประเด็นอะไรให้แบบทางเจ้าของเขารู้สึกแบบไม่แฮปปี้ แล้วอาจจะ คิดไปคิดมาไม่เอาหรือจะเอาหรือยังไงเราเราไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ว่าตอนพูดก็คือเราพูดแบบ ในความรู้สึกมุมมอง ในจุดหนึ่ง แต่พอถึงไปพอสมมติว่าเวลามันผ่านไปเห็นอะไรเราอาจจะแบบมุมมองมันอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยในจุดนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า บางทีอาจจะมีอะไรที่เซนซิทีฟ ลงไม่ได้หรือยังไงเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคลิปก่อนหน้าที่เราลองอัดอัดไว้อะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องวิเคราะห์เรื่องงาน เรื่องการจ้างงาน เรื่องอะไรต่างๆนานาว่าเออมันอยู่ในมุมการแมทชิ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราได้พูดทิ้งท้ายคลิปแบบนิดนึงว่าเออเราก็เชื่อเหมือนเราเชื่อประมาณว่าถ้าสมมติว่า มันมีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรที่มันเกิดมีจุดเปลี่ยนอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ การไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นมันจะก่อให้เกิดจุดเปลี่ยนและทุกๆจุดเปลี่ยนมันก็มันก็ดีในทางของมันเสมออ่ะแบบ ยังไงถ้าสมมติว่าเออเกิด ถึงจุดหนึ่งเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บ อ่ะเราก็มีโอกาสได้แบบก้าวต่อไปเจอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็คือจุดเปลี่ยนหนึ่ง แล้วก็ ที่เราบอกว่าที่ผ่านมาบางทีเราซีเรียสว่าเฮ้ยเราต้องได้งานนี้ได้งานนี้ แล้วสรุปเราพยายามแล้วอ่ะมันไม่ได้แต่สุดท้ายเราก็ดันไปได้อีกอันหนึ่งที่มันแบบดีและแฮปปี้ดีเหมือนไอตอนที่เราทำคัตตอนน่ะตอนนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจทำคัตตอนเราตั้งใจอีกอันนึงแล้วไปไปมามาอ่ะงานนั้นไม่ได้ปุ๊บเอาได้ไปทำอันนี้อ้าวดีดีกว่างานเหมืองอีกชั่วโมงแบบอย่างเยอะอย่างยาวแล้วก็ชั่วโมงดีให้ดีมากงานสบายรายได้ดี <laughs> ก็นั่นแหละก็คือแบบ มันเราก็แค่รู้สึกพอมันแวบขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรา เอ่อไม่อันนี้ไม่อันนี้เล่าให้ฟังก่อนอ่ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ เราควรจะต้องหางานแต่ว่าเราก็ก็ยังไม่หาเราก็ยังแบบ ยังชิลๆเพราะเราก็ยัง happy กับการชิลๆอย่างนี้เนาะแล้วเราก็มีความรู้สึกแวบๆมาว่าอะไรที่มันจะเป็นของเราที่มันจะเป็นงานเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะ pop up มาเองเราเราแค่รู้สึกอย่างนั้นเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยเราทำตามเนี่ย way นี้ way นี้มาจนถึงเหมืองก่อนแล้วพอหลังจากกลับเหมืองไปอ่ะไองานที่มันควรจะเป็นงานที่เราจะได้ที่ที่เราเล็งๆว่าอยากจะได้ full time ตอนเช้าๆหรืออะไรเงี้ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมันจะ pop up มาเองแล้วมันก็จะไม่แย่ด้วยเรารู้สึกอย่างนี้เลยไม่รู้ทำไมมันมัน sense แรงอยู่ในใจเราก็เลยไม่ได้รีบหาไม่ได้รีบสมัครแต่ก็มีพี่ที่แบบเคยทำนวดด้วยกันตอนนี้เขาก็ไปทำอยู่โรงแรมนึงแล้วเขาก็แบบถามถามอยู่ให้เราส่งเรซูเม่ให้เขาอยู่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเออ process โรงแรมมันนานหน่อยแต่เราก็แบบ ใน sense มันไม่ได้บอกว่ามันจะได้ที่นี่หรือยังไงแต่แค่รู้สึกมีความเชื่อรู้สึกเหมือนว่ามันจะเกิด อะไรสักอย่างขึ้นไอ้อะไรที่มันควรจะเป็นของเราเนี่ยไม่รู้ว่าถึงจุดนั้นเราจะกดกดคลิกไปเองก่อนแล้วมันได้หรือ หรือว่าเขาจะแบบ งานนั้นมันหรืออะไรอันนั้นมันจะเข้ามาหาเราเองเราไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ามัน มันจะ <laughs> เราก็เลยแบบชิลๆใช้แบบชิลๆไม่รีบไม่ไม่อะไรช่วงนี้ ทีเนี้ย ในทางกลับกัน บางทีอะ อะไรบางอย่างที่มันควรจะต้องเปลี่ยนควรที่จะต้องไปหรือว่ามันไม่ใช่อ่ะ พอมันถึงเวลาที่มันจะต้องไปอ่ะมันก็ มันก็จะเกิดจุดที่ทำให้มันต้องไปงงไหม บางทีเราก็งงๆนะมันเหมือนแบบเหมือนบางทีชีวิตเรามันมีอะไรควบคุมอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าเพราะว่า มันเคยแบบ เหตุการณ์ของหายที่เราแชร์ให้ฟังอ่ะบางที คือ เราเป็นพวกชอบเสียดายของก็คือแบบตั้งแต่สมัย iPhone เอ้ยเออโทรศัพท์รุ่นก่อนหน้ารุ่นแบบ อันก่อนเครื่องเนี้ยตอนนั้นอะคือเราก็คิดว่าจะเปลี่ยนแหละมันมันแบตมันเสื่อมมากแล้วตอนนั้น iPhone สิบไหมน่าจะน่าจะแบบรุ่นนั้นอะก็คือแบบแบตมันก็เริ่มเสื่อมเยอะมากกล้องก็แย่แย่มากคือมันแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็ใช้ได้น่ะเออมันก็ใช้ได้น่ะก็ทนมาเรื่อยมันก็เหมือนมันส่งสัญญาณเราก็แบบไม่มีไม่เป็นไรได้ได้จนกระทั่งวันหนึ่งแบบหน้าจอมันก็เลยดับไปเลยมันถึงจะแบบ เหมือนมันเหมือนมันฟอร์สให้เราแบบต้องเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่เท่าไหร่ทีเนี้ยมันมีอีกอันนึงคือ คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์เครื่องเก่าอันเนี้ยสภาพล่อแร่กว่า iPhone เรามากเลยแบบคอมพิวเตอร์ก็คือตั้งแต่สมัย ก่อนมาก่อนไปนิวแบบแบบ หลายปีแล้วอะ แล้วแล้วมันก็แบบแบตเสื่อมอีกทุกอย่างของเราแบตเสื่อมหมดไม่รู้ทำไม แล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องก็คือแบบบางทีมันดับไปเองมันแทบจะใช้ไม่ได้แล้วแต่เราก็ยังฝืนไงเราก็แบบเอ้ยมันได้นะมันได้นะ แล้วมันก็เหมือนส่งสัญญาณ แต่เราก็ยังฝืนเราก็บอกว่าเฮ้ยมันมันก็ยังใช้ได้ก็ พอเราเคยบอกตัวเองว่าเราถ้าเราเริ่มเรียนอะเริ่มแบบบีนักเรียนเริ่มไปเรียนแล้วอะเราจะซื้อคอมเครื่องใหม่ แต่มันก็ยังเสียดายเงินมันก็เออเครื่องเก่ามันก็ใช้ได้นะจนถึงจุดหนึ่งอยู่ๆแบบ อะไรสักอย่างมันก็ force ให้สองอย่างเนี้ยถูกขโมยไป มันมันเหมือนแบบคือโดนไอ้วันที่โดนขโมยกระเป๋าอ่ะเขาเอากระเป๋าไป แล้วก็เอาเอาเนี่ยโทรศัพท์ไออะไรนะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ แล้วก็จริงๆมันมี iPad เครื่องหนึ่งด้วยเป็นแบบ iPad mini แบบแต่ความจริง iPad ก็ยังใช้ได้ดีอยู่แต่ว่า เอาไปแค่สามอย่างเนี้ย แล้วเงินของอะไรแต่ละอย่างก็คือแบบเอามาคืน <laughs> ไม่ได้เอามาคืน ไม่รู้คนที่เอามาคืนนี้เป็นโจรไหมแต่คิดว่าใช่ แต่ว่าก็นั่นแหละก็คือได้คืน แบบมันต้องเจาะจงเป็นไออันเนี้ย แล้วไอ้สามอย่างเนี้ยเป็นอันที่แบบไอตอนที่เรากลับไทยอ่ะ เราพยายามจะเอาคอมไปซ่อม เราก็คิดว่าเฮ้ยมันซ่อมได้ที่มันเสียอ๋อ น้ำมันซึม มันซึมเข้ามาแล้วมันก็เข้ามาเยอะ แล้วหน้าจอมันก็ลายเยอะมาก แล้วก็แบบเอ้ยซ่อมได้ไหม แล้วอยากให้เปลี่ยนแบตด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เช็คเช็คเช็คเขาบอกว่า เอ้ย คุณลูกค้ามันหมดประกันไปนานแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยเช็คจากปีที่มันแบบผลิตมาเนี่ย คือไม่แนะนำให้ซ่อมแล้ว เพราะว่าถ้าซ่อมอ่ะมันก็มันก็จะยังแบบ คือไม่ไม่คุ้มเลยอ่ะ แนะนำว่าแล้วค่าซ่อมอะไรมันก็ต้องจ่ายเองเพราะมันหมดประกันแล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าแนะนำให้เอาเงินค่าซ่อมอันเนี้ยไปซื้อเอ่อ external hard disk แล้วก็สำรองข้อมูลไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าคิดว่าแบบเดี๋ยวมันก็จะเจ๊งแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็แบบยังดื้อไง คือเราก็แบบแต่เราก็ไปซื้อ external hard disk มานะ แล้วเราก็สำรองข้อมูลแหละ แต่เราก็ยังดื้อจะใช้มัน จนกระทั่งโดน force เข้ามาว่า เออ you ไม่ต้องใช้แล้ว ฉันทำให้มันหายไปเลยอะไรเงี้ย โทรศัพท์ก็เหมือนกัน พยายามซ่อมแหละ เอาไปซ่อม เขาก็ซ่อมมาตอนแรกอะไรพังอะตอนแรก อะไรสักอย่างไม่รู้พังลำโพงเหรอ แล้วพอซ่อมมาลำโพงใช้ได้ แต่ที่การชาร์จแบตพัง หรืออะไรสักอย่างอะมันมันมันสลับกันหรือยังไงสักอย่างเนี่ยแหละ ก็คืออาการแบบมันล่อแร่จนสุดท้ายมันดับ แล้วมันแทบไม่ติด แล้วเราก็ไป force ทำทำทำให้มันจนติดขึ้นมาได้ แล้วมันก็ดับไปอีกแบบแบบล่อแร่มากจริงๆอะแล้วเราก็ไม่ยอมหาเครื่องใหม่ไม่ยอมซื้อใหม่มัวแต่แบบ เออมันได้น่าอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนมีอะไรสักอย่างมันมันแบบว่าเออ you ควรเปลี่ยนอะ you เปลี่ยนได้แล้วถ้า you ไม่เปลี่ยนอะฉันจะทำให้ you เปลี่ยนเองอะไรเงี้ย มันก็แบบขโมยไป ซึ่งเออคือในกระเป๋าเราอะมี ไอ้ตรงมีตรงมี พวกพาสปอร์ตใช่ไหมแล้วแถวๆตรงพาสปอร์ตหรืออีกอีกกระเป๋านึงคือเราเป็นคนชอบซ่อนเงินมาก คือแบบในกระเป๋านั้นนะมีเงินสดเยอะมาก มีทั้งเงินสดที่อยู่ในซองพาสปอร์ต มีทั้งเงินสดแยก มีทั้งเงินตังทอน เงินสดไว้ใช้แบบ จริงๆมันมีเยอะมากจริงๆ แต่ว่า เขาไม่เอาไปเลย <laughs> เขาเขาไม่เห็นหรือเขาอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาจะเอาแค่ของที่มันพังไป แล้วก็แบบ เออ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวไง มันไม่ใช่แค่ตัวอย่างนั้นตัวอย่างนี้ แต่ในชีวิตที่ผ่านมาหลายๆอย่างอะเรารู้สึก เรารู้สึกประมาณเนี้ยมาเรื่อยๆ บางที จนบาง เอ่อ ในเรื่องพวกแบบ พวก unlucky พวกอะไรที่ถาโถมมาเหมือนกันนะ ชีวิตมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นลูปอะ แล้วมันจะมีสักประมาณนึง มันก็จะมีเรื่องแย่เข้ามาตุ้ม แบบไม่ ต่างกันด้วยนะ แต่ละเรื่อง บางทีก็ไอเนี่ยเรื่องโดนขโมย บางทีก็เรื่องไอที่รถมันพัง เรื่องอะไรที่มันที่มันเป็นเรื่องแย่ๆอะไรสักอย่างอะมาตุ้มนึง แล้วมันก็อ่ะเริ่มเริ่มกลับมา แล้วแล้วพอมันถึงจังหวะหนึ่งที่มันดีๆ คงที่อ่ะ มันจะต้องมีสักเรื่องเข้ามาใหม่ แล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็ต้องมีสักเรื่องเข้ามาอีก จนเรา เราเริ่มแบบจับแนวได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมาตลอดหลาย หลายเดือนละหลายเป็นปีละหรืออะไรเงี้ยมันมันต้องเป็นถึงจุดหนึ่งแหละ แต่ว่ามันก็จะแบบเป็นลูปเล็กๆ แล้วสักพักก็จะมีลูปตุ้มใหญ่ แบบที่มันดาวแบบใหญ่ๆตุ้มแบบ เออเราก็รู้สึกเออมันตลกดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเรียนรู้แล้วก็พร้อมรับมันว่าแบบ บางทีมันอาจจะเข้ามาได้ในรูปแบบอะไรก็ได้ เราก็เตรียมพร้อมรับ แต่ว่าช่วงที่มันเป็นปี unlucky จริงๆ มันมาทีๆหน่อยก็มีจริงๆ แบบ เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมีแต่เรื่อง เมื่อก่อนก็หงุดหงิดนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบมองเป็นมุมแบบ เข้าใจอะมองว่าเออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิต ช่วงดี เออ มันก็ดีแหละ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็น คล้ายๆกันไหมอะคือเราก็แบบ เราหรือว่าเราเชื่อเกินหรอ ก็ไม่ใช่ เราไม่ได้งมงายอะไรนะ เราไม่เคยแบบ ถึงขั้นแบบไป ติดดูดวงเชื่ออนาคตหรืองมงายเชื่อในลัทธิหรือพระเจ้าหรืออะไร แต่เราแค่รู้สึกว่ามันจะมีเบสอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะมีแบบ ถ้าสมมติว่าอะไรที่มันควรจะเกิดแล้วเราก็แบบไปฝืนหรืออะไรอย่างเงี้ย บางที พอมันถึงจุดหนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นมาจนได้ แต่ว่ามันก็สามารถ drop ได้เหมือนกันนะเธอ คือคือมันอาจจะเป็นทางแยกแล้วเราก็เลือกไม่ไปทางนั้น แต่ว่ามันก็จะไปแบบอีกทางนึงแทนอะไรเงี้ยมันมันก็มี เหมือนพอเราไปดู ช่วงหลังๆอ่ะเราก็เริ่มลองแบบบางทีหั่นผักหั่นอะไรก็ใส่หูฟังเนาะฟังไปฟังมาไปฟังเรื่องพวกแบบ โหราศาสตร์อะไรนิดหน่อยที่มันเป็นแนวพื้นฐานดวงพื้นฐานอะไรพวกเนี้ย ฟังไปฟังมาเออมันก็ มีเขานะ บางทีมันก็แบบดูแบบ ดู Amazing เหมือนกัน บางทีเขาบอกว่า เวลาที่เราเกิดเงี้ย เวลาดาวมันเรียงตัวแบบไหนในวันเวลาสถานที่ที่เราเกิดแล้วแล้วดาวมันไปตกช่องไหนอะไรเงี้ย มันมีผลต่อลักษณะนิสัย เอ่อ อะไรดวงพื้นฐานของเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่ง ไม่ ถ้า ถ้าพวกด้านอย่างเงี้ย ด้านดวงพื้นฐาน ด้านอะไรอย่างเงี้ย มันมีแนวโน้มเป็นไปได้สูง มันอาจจะไม่ได้แบบตรงเป๊ะๆว่าคนนี้ลักษณะแบบนี้เป๊ะๆ แต่ว่าแบบ มัน มันก็คือไปแนวนั้นกันนะ แล้วลองแบบดูเพื่อนแต่ละคนก็คือ เหมือนไอ้ ไอ้ตัวฐานพวกแนวแบบดวงดาวโหราศาสตร์อะไรมันก็ มันก็มีความ Amazing แบบ โอ้ <laughs> ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก ก็แบบเออมันก็เชื่อได้ประมาณนึง แต่ว่าเราไม่เชื่อในเรื่องการกำหนดอนาคตมากนะ คือเรารู้เหมือนเหมือนพวกแนวที่แบบ โหราต่างๆที่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่หมอนะ เป็นแนวแบบที่ดูดาวจริงๆอ่ะ เขาพูดว่ามันมีแนวโน้มจะเกิดอันนี้อันนี้ แต่ถ้าสมมติว่ามันยังมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะไปเวนี้ต่อ หรือถ้ามันยังไม่เกิด มันก็จะมีแนวโน้ม อาจจะเกิด หรือพอถึงจุดหนึ่งพอแบบ พอพอเวลาผ่านไปสมมติเขาดูปุ๊บแล้วเขาบอกมันจะเกิดแบบกรกฎาอย่างเงี้ย พอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บ อ้าว ไม่เห็นแล้ว คือดวงมันมีการเปลี่ยนได้ไง อ้าว มันไม่แรงแล้ว มันไม่เห็นแล้ว แนวมันลดลงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ มันก็ เป็นเรื่องที่มันสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยพื้นฐานที่ ไอ้อย่างแบบภัยพิบัติหายนะ หรืออะไรสักอย่างที่แบบดวงที่เขาบอกอย่างปีที่ผ่านมา ปี ปีนี้สิ ปีอะไรนะ ปีหกแปดเนี่ย ที่เขาบอกว่าดวงบ้านดวงเมืองอะไรมันจะแบบด้วย เอ่อ ดาวราหูอะไรสักอย่างนึงอะ เรา มันก็คือมันก็มีโอกาสที่จะเจออะไรหนักๆ แต่ว่ามันอาจจะเจอแบบหนักมาก หนักไม่มาก หนักยังไง มันไม่มีใครบอกได้ขนาดนั้นไง แต่ว่าเราก็คือความเชื่อเราคือเรารู้สึกเหมือนว่า ไอ้พื้นฐานสิ่งที่มันแบบ จะเดินเข้าไปความลัคกี้ ความอันลัคกี้ ความที่แบบ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดอะไรเงี้ย บางทีมันก็มีความเป็นไปได้ มันก็เหมือนแบบ เอ่อ ยังไงดี เดินเข้าไปแล้วเจอแม่เหล็กที่จะดูดให้ไปทางนี้ แต่เราอาจจะต้านไม่ไป หรือเราอาจจะไปง่ายๆเลย หรือเราอาจจะแบบ ยัง ยังไง ยังไง ซึ่ง ไอ้เรื่องพวกแบบทางโหราก็ให้มันเป็นเรื่องของเขาไปเราก็แบบแค่ฟังๆไว้แบบเออมันมีแนวโน้มเกิดขึ้นได้แต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยๆเนี่ยมันก็คือเรื่องแบบแบบแค่ให้แค่จะชวนคุยเรื่องพวกนี้แหละว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคล้ายๆกันไหม และเราก็เลยเอามาโยงกับเรื่องที่เราพูดเรื่องงานเมื่อวันก่อนว่าแบบ เอออยู่ๆเรา เราไม่อะไรไม่ยังไงเราแบบทำงานตั้งใจทำงานของเราปกติอยู่ๆมันก็แบบ มี เรื่องทำมีเรื่องเข้ามาซึ่งแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนไหมมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้มันอาจจะแบบแค่เข้ามาเสร็จแล้วก็ทางเอ่อ เอ่อไม่มีอคติอะไรต่อกัน ลืมไปเลยแต่มันก็ไม่ได้ไงมันถึงแม้จะปฏิบัติยังไงแต่ถ้ามันมีประเด็นมีไอเดียมีความคิดขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็จะยังวนๆแบบ อย่างเอ่อทางเขาก็อาจจะยังมันอาจจะรู้สึกอคติกับเราก็ได้ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเราก็จะไม่ ไปแย้งอะไรเหมือนกันเพราะว่าแบบไม่ได้ไปนั่งเคลียร์นั่งแย้งเดี๋ยว คือบางอย่างมันแบบ ไอ้นี่ไปแหละเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าสมมุติมันเกิดอ่ะ มันเป็นไปได้ไหมว่า จริงๆอ่ะมันเป็นควรจะเป็นจุดเปลี่ยนแหละแต่ว่าเรามัวแต่ยื้อ งงไหมคือเรามัวแต่บอกว่าเฮ้ย คีปอันนี้ไว้เหอะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบหาค่อยหาอันที่มันไม่กระทบหรือค่อยหาแบบ งานเช้าๆไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งไอ้อะไรสักอย่างที่แบบ บอกว่าเฮ้ยอยู่ควร จะต้องก้าวออกมาแล้วนะเราก็แบบโอ้ไม่เอายังขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้งี้งั้นนั้นไอ้นั่นก็แบบเดี๋ยวฉันส่งเรื่องนี้ไปให้อยู่นะ นี่ตุ้ม <laughs> แล้วก็แบบเออยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีอะไรมาอีกตุ้มไหมก็สนุกดีเนาะชีวิตแบบ บางทีก็ตอนทำทำงานทำ ไปเรียนทำนู่นทำนี่ก็รู้สึกเหมือนแบบเออเราเหมือนเป็นแบบ ตัวละครใน The Sims หรือเปล่าแบบ ถูกเล่นให้อย่างงู้นอย่างนี้แบบไม่ไม่ถึงขั้นมีใครมาบงการนะแต่เป็นแบบ อารมณ์เหมือน ก็ เหมือนเหมือนเหมือนสนุกดีกับชีวิตอะคือเกิดมาอะก็จะเจอนั่นเจอโน่นเจอนี่ถึงจุดนี้แล้วเจอนี่เจอนี่แล้วก็สู้สู้สู้ไปแล้วก็ถึงจุดปงอะแล้วก็ปงปงปงไปแล้วก็แบบ มองเหมือน มันก็วนลูปประมาณเนี้ยแล้วตอนเนี้ยณตอนเนี้ยเราอยู่ณจุดเนี้ย เราก็ จะไปนั่งคิดนั่งเครียดทำไมเราก็แบบ ใช้ตรงจุดนี้ให้มันแฮปปี้ดีกว่าอะไรเงี้ยอารมณ์อารมณ์คนแก่หรือเปล่าไม่รู้นะช่วงนี้ ก็คือรู้สึกว่า พอบางทีมันมีเรื่องมีอะไรเข้ามาก็จะแบบหงุดหงิดปุ๊บแล้วก็เออจะไปเครียดเยอะทำไมเราก็ หั่นผักสนุกดี หั่นผักดีกว่า หั่นผัก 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 เมื่อยมือเหรอ เมื่อยมือไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนท่าแล้วกัน ทำทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ แบบ เริ่มรู้สึกว่า เออ เราจะไปนั่งคิดเนกาทีฟให้มันปวดหมองทำไมเรา ทำให้มีความสุขดีกว่า หาตังค์ไปเที่ยวดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย งงเนาะ <laughs> มันตัวละคร ถ้าเราจะเป็นตัวละคร เราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เราจะเป็นตัวละครที่มีความสุขณตอนนี้ ถ้าพระเจ้าจะโยน เอ่อ ขวากหนามอะไรมาก็ มาเบาๆหน่อยนะคะ ขอ <laughs> ขอร้อง แต่ว่าก็โอเค มันอะไรมันเกิดขึ้นมาปุ๊บก็เอาแก้ไขกันไป ถ้าอะไรมันแบบมาเป็นเรื่องดีก็จะขอบคุณมากๆ แต่ว่า ก็ นั่นแหละ ไม่รู้ บอกไม่ถูก จะชวนเมาวันนี้เฉยๆ แล้วเราจะจบคลิปยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> ไม่อยากเมานานเพราะว่าเตรียมจะนอนพักแล้ว อ๋อ เอาจบคลิปเป็นว่าเราอยากรู้แล้วกันว่า แต่ละคนแบบมีเหตุการณ์อะไรมั่งไหมอะแล้วเราก็สงสัยแบบไม่ต้องพิมพ์มาในไอ้นี่ก็ได้พิมพ์มาส่วนตัวแบบทักมาใน ไอ จี หรืออะไรก็ได้มาเล่าให้ฟัง ไม่แบบไม่ต้องตอบให้คนเห็นหรือหรืออยากตอบในคอมเมนต์ก็ได้อะยังไงก็ได้หมดแต่แค่แค่อยากรู้แค่แบบอยู่เมื่อกี้แค่คิดขึ้นมาตอนอาบน้ำเฉยๆคิดวนพอมันคิดถึงคลิปที่เราพูดจริงๆเราพูดไปเมื่อเช้านะไอคลิปนั้นนะแต่ไม่รู้ได้ออกไหมนะแล้วก็เนี่ยมาเสร็จอาบน้ำอาบน้ำไปไปมามาคิดคิดแล้วก็เออ รู้สึกเออมัน ไม่รู้ว่ามันมันมันเกี่ยวไหมมันอะไรมันยังไงมันเป็นกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าก็ลองคอมเมนต์มาทักมาบอกกันแล้วกันนะคะทุกคนขอตัวไปพักผ่อนก่อนเมาส์เสร็จแหละ